ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง newyaris เดี๋ยววันนี้ก็จะมารีวิวยาง ad08R นะครับ ไซส์ 195 50 15 นะ ก็พอดียาง RE 003 ตัวเก่าที่ใช้อ่ะมันปี 19 แล้วก็ด้วยที่ว่าเราอ่ะอยากจะเปลี่ยนไซส์ด้วย เราเบื่อไซส์ 55 แล้วก็เลยอยากจะได้ไซส์ 50 จริงๆผมตั้งใจว่าจะเปลี่ยนเป็นยาง RE 004 นะครับ แต่ว่าด้วยโปรโมชั่นราคาใกล้เคียงกันนะครับ ผมเลยเลือก ad08R มาใช้งานแล้วกัน ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยใช้ R1R ใช้งานนะ ใช้งานทุกวันวันละ100 โล ก็ใช้ได้ประมาณ 20,000 โลหรือปีหนึ่งเลยก็แก้มยางด้านในฉีกนะครับ ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรแต่เดี๋ยวตัวนี้เราจะมาลองดูกัน ว่าระยะเวลาการใช้งานจะมากกว่า R1R หรือไม่นะฮะ ก็ต้องลองดูนะครับ ว่าจะคุ้มไหมกับเงินที่เสียไปนะ จริงๆยางตัวนี้มันเป็นยาง semi-soft นะครับ ก็คือเป็นยางที่สามารถใช้ลงไปวิ่ง track ได้นะครับ ก็จริงๆถามว่าใช้งานทุกวันได้ไหมผมก็ว่าได้ แต่ว่าดอกยางจะหมดเร็วนะครับ ตาม tread wear หรือตามเนื้อยางนะครับ เพราะว่าเนื้อยางเนี่ยนิ่มก็จะทำให้หมดเร็วนะครับ ถ้าใช้งานทุกวัน แต่เนี่ยเราจะลองดูเลย ผมเป็นคนใช้รถทุกวันอยู่แล้ว จะมาดูกันว่ามันอึดกว่า R1R ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองขับให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะ
ครับก็ร้านที่เราไปติดตั้งยาง AD08 นะครับก็คือร้าน P2013 นะครับก็บริการดีมากเลยนะครับแล้วก็ให้ราคาดีนะครับถ้าหากใครสนใจปรับเซ็ตช่วงล่างหรือเปลี่ยนยางหรือเปลี่ยนล้อแม็กก็ลองไปที่นี่กันได้นะครับ P2013 นะครับ
เดี๋ยวเราจะลองวิ่งดูสั้นๆนะครับ ใช้ความเร็วไม่เร็วมากนะครับ เพราะว่ารถเยอะ เดี๋ยวจะลองการเข้าโค้งให้ดูแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าจะเห็นได้ชัดหรือเปล่านะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ผมได้ ลองขับให้ดูแล้วนะครับ ทั้งในความเร็วสูงแล้วก็ ทั้งตอนเข้าโค้งนะครับ ก็จากความรู้สึกส่วนตัวนะครับ เป็นยางที่เกาะถนนมากนะครับ ส่วนใครที่เป็นห่วงเรื่องเสียงนะครับ ก็ต้องพูดตามตรงนะครับว่า มันเป็นยาง semi-soft นะครับ เสียงก็ค่อนข้างจะดังกว่ายางบ้านทั่วๆไปนะครับ แต่สำหรับรถผมเนี่ยด้วยที่เสียงท่อมันดัง ผมเลยไม่ค่อยซีเรียสเรื่องยางดังสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ายังไงเสียงท่อมันก็กลบไปแล้ว ก็ถ้าหากใครสนใจก็ลองใช้ดูได้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ายางไม่เหมือนยางรถบ้านนะครับ การสึกหรออาจจะเยอะกว่านะครับ อาจจะใช้เวลา น้อยกว่านะครับ ในการเปลี่ยนยางชุดหนึ่งนะครับ ก็ต้องคิดกันก่อนนิดนึงนะครับ ใครใช้รถทุกวัน ใช้เกิน100 โลขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องลองดูนะครับว่าเหมาะสมไหมกับการใช้ยาง semi-soft ประเภทนี้นะครับ